สบายดีสวัสดีพี่น้องเมื่อนี้เขาก็มาฮอดนาแหละเนาะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้พี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งน้ำนะให้นาว่ามีหรือบ่ ตกแต่บ่ได้ตกเบิดคืนเลยพี่น้องตกไปว่าตกหยุดตกหยุดให้เด้ โอ้ ตกใส่น้ำลายอยู่ในไหนาเลียลงไปขาวมามาบอยู่ อากาศดีแหละมื้อนี้ฮะนาสิลิ้นเบิดมืออ่ะ ทุ่งมือค่อย เอาอะ เอามาให้เด้อ ลืมถุงมือในตากตากใส่พ้นไว้นี่ โอ้ยของเจ้าก็คือกัน คนลินหมดแล้วก็ปวดหัว
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง ปวดหัวได้เพิ่นก็ได้
บ่สบายตั้งแต่เมื่อวาน
บ่อยากสบาย
อ๋อเสีย
บ่สบาย
เยอะ
ยังยังเฮ็ด เป็นบรรยากาศยามเช้าๆก็บ่เช้าบ่ได้แล้วพี่น้องไปเก้าโมงเลย
หากัน
ท้องฟ้า เมื่อวานนี่มันตกเนาะ มาตกมานี่ เห็นก็เจ้าเก็บเห็ดฟางหรือว่าเห็ดเพืองอยู่นั่นว่าสิคอน ตีนมันมาทิ่มใส่เพืองอยู่ พอให้มันมีเสือให้มันออก บาดนี่ก็คือสีดำจนพูนแหละเกือบแล้วพูนแหละพี่น้องเลย ดำสมือจนเกือบแล้วพูนแหละบัดนี้ เพราะว่ามันก็สุ่มส่ำ แหละเนาะ จ้า ลูกแม่แล้วลูกกาอยู่ อายอยู่ลูก เขาบพรกับท่าจ่อยกำลังมาฮอด คอยย่างลงก่อนแล้ว ตอนนี้ฝนก็ยังลิ้นอยู่ เฮ็ดบ่ออก ฝนตกลิ้นลิ้นหอมหินหิน กินไอฝน จากบ้านนามาดนสิเป็นจังใด ป่านนี้ ท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียว กะจี หน่อไม้ไผ่ผักติ้วกุดจี หอดมือนี่ไผสิสนใจ หน่อแนวอีสานมาหางาน เมืองหลวง โอ้บ่สิดำให้นี่บ่นี่ ร้องเพลงกับบ่จบสิพี่น้องเอ้ย เป็นช่วงเป็นช่วง โอ้นางดีๆ คึกคืนหลายดอเพิ่นนี่ โอ้ยน้ำท่วมเขาแล้ว ดำงานนั่นแล้วก็ สิดำงานนี่ก็สิแล้วแล้วมันพายตัวนี้น้องนี่ ก้ากะยาหลายหลาย น่ะ เห็นบ่พี่น้อง มีน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่เตะก้าพงกุ้มกุ้มเป็นหำเป็นหำอยู่ มื่อนี้มีน้ำแล้ว สุดท้ายฝนก็ตก รอมาตั้งนาน มือหน้าให้นี่จะค่อยดำแห้งเนาะมือเบาแง้มเพิ่นมาซอยฮะ ดำให้นี้ เขาตาแหกพี่น้องเอ้ย ตา หนาวได้ฝนตกบ่สิก็ได้ อันว่าว่าเรื่องปูเนาะพี่น้องปูนาเนาะปูนานี่ลายแท้ๆพี่น้องในนานี่ลายแท้ๆเลยแหละ แต่ว่าเวลายามแล้งเขาก็ บ่ได้อันนั้น บ่ได้ขุดดินมันแข็ง เขียด เขียดตาแอ่งห้องอัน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  วังนี้กาวาสีดำใส่วานนี่เดี๋ยวพอแล้วน้ำมันไหลลงมาจาก หนองที่เฮาจกใหม่แล้วก็มาข้างอยู่นี่เนาะปกติวังนี้พื้นมันสิหลายๆแต่ว่า ช่วงที่เขาเห็ดไรอ้อยอะน้ำยามันลงมามันตายบัด จักน้ำยายังดอกเข้าชุกยังตายเลย เราเป่งลงนี่เป่งมองนี่ มันก็สิไหลออกมาเนี่ยบุดบุดบุด เห็นบ่พี่น้อง มันก็จะมา เป่งลงมาเรื่อยๆ คักอีหลีนี่ ปลาในห้วยน่าจะขึ้นมาเลย โอ้มันนี่บ้านนี้นี่แหละสีดำแล้วแหละบัดนี้ฮะ บ่แล้วก็ ครึ่งหนึ่งแหละไป มายังไหม กล้ายาก เอาบ่กล้า บ่เอา
ได้นะ
เนึกว่าสิเอา นี่เด้นี่น้ำกระไร หยาบอลีรอค่ะแม่ น้ำครึ่งข้อกล้า
หญ้าก็หญ้า
หยาบพอหยา อิหยังก็พออิหยังแล้ววะ โอเคเนาะพี่น้อง คอยลกก้าก่อนเด้อพี่น้องมีจักมัดเลย สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ สิบสี่มัดลกก้าก่อนนี่เป็นก้าข้าวเจ้าหอมมะลิ ยังแถวหลุมนะก็ยัง อันนี้ก็ยัง น้ำเต็มหมดเลย ได้ดำ น้ำแล้วบัดนี้ คนก็ยังลิ้นหย่อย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 อยู่โอเคพี่น้อง คอยลกก้าก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะว่าเขาจะได้ก้าจักมัดแล้วก็ สีดำได้ลายประไดมาเนี่ยมันจะยากน้ำแต่ก้านี่แหละพี่น้องเอ้ย มันหยาบแม่ว่าหยาบผูกเป็นหำโลปุ่ม หยาก็หยาเป็นหำเป็นหำอยู่คือเก่าแต่ยังใครมีน้ำเตะอยู่ ตอนนี้พลกันยังลงเม็ดอยู่เนาะพี่น้องก้าเขาก็ลกแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ ลกแล้วจนเอาไปดำได้หายบางใหญ่หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนดำพอพ้นมันก็ ลิ้นแห้งพอสมควรน้ำก็ไหลขึ้นไหลขึ้นแล้วพี่น้อง เด้เรือก้าเท่านี้เลยใกล้สิเบิดแล้วเด้นี่ น้ำมันไหลหาเลาะเก็บหอยกะ ได้หาหกหน่วยนะ สะจ่อยไปเอาขึ้นไปแล้วเนาะเหลือแต่น้ำข่อยนี่แหละ หอย เขียนห้องแซวๆ ดำสวยเนาะมื้อนี้ จนบ่ายโมงกว่าเลย หอย น้องนี่น่าสิมีลายแต่ว่ามันน้ำมันหลายเลยเด้พี่น้อง มันก็บ่เห็นมันลายแล้วมันก็ขุ่นอีก ปกติหอยน่ะหลายอยู่แล้ว หอยพวกหอยขม หอยขี้กระต่ายนี่คือจังซี่มันก็บ่ค่อยอันหลายปานใดหอยตัวนี้ หอยขมน่ะหลาย เด้น้องที่เฮาอันน่ะ แต่ว่ามันบ่เห็นเนาะ น้ำมันอันน่ะมันก็จะไต่งมเงียมอยู่แหละน้ำมันหลาย มื้อต่อไปก็ดำแถวรูปนี่แหละก็สิโอเคแล้วบัดนี้ นี่ตัวนี้มันหอยลายจักมันไปใส่เบิด หอยขี้กระต่ายอ่ะ หอยขี้กระต่ายหอยขม น้ำมีลายเติบแล้วพอได้ดับแล้ว สุเพิ่นพากันขึ้นเที่ยงเมื่อไรหิวข้าว ค่อย มาส่องเบิ่งหอยอันนี้เผื่อเผื่อมี แต่มันก็มีอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าน้ำมันเลิกหั้นนะ น้ำเลิกอยากลงไปยันมันล่ม มันสิไต่น้ำแคมน้ำ ว่าน้ำมันขุ่น มันก็สิบ่เห็น แล้วเสียง โอ้ ลมลมลม บ่ได้บ่ได้ขึ้นแล้วลม ลมแห้ง นี่นี่ก็พาดู ธรรมชาติทงไร่ทงนาล้วนๆเนาะพี่น้อง ก้าหาลงยากลงยาก ขาดหัวโกนก็คือขาดแล้วมันบ่มีหากขึ้นมานำนะพี่น้อง แล้วก็ คันบางอัน หากมันขึ้นมามันก็สิเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่ แถวนี้หอยน่าสิออกหลาย ขึ้นแล้วเขาก็ได้ โอ้น้ำลาย หอยขี้กระต่ายนี่ลายคักอยู่ดอก แต่น้ำลายเกินน้ำก็ขุ่นมันก็บ่เห็น เน่า ลอยอ่องลอง น้ำจนท่วมคอกะ เสียงเขียดก็ห้องม่วนแท้ๆก็เจ้าว่าเอาเขียดต่อยปากเด็กหน่อยมันสิเว้าเป็นคือเขียดเนี่ย พุ่นโตทางหน้าวังรถไถจอดหัวดำ วังหนึ่งนี่ น้ำท่วม ก้ามันสั่นลิบคอเลย ข่อยสิปล่อยก่อน ใส่จ่อยเพิ่นเอาขึ้นไป หาหกหน่วย ปล่อยหอยพี่น้อง ให้มันมีลูกหลายๆปีหน้า โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดสั่นกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาเด้อพี่น้อง ขอบอกขอบใจหลายๆเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมและเข้ามาเป็นกำลังใจให้เฮามาตลอด สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง ไปแล้ว